ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เซียวกงฮึ่งนะคะเพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จตาจะจับบ้าเหลียวอ่ะตอนนี้ก็ฮอเซียวเอียนะตอนนี้ฮอเซียวเอียแม่มกินเตรียมจังนะคะเตรียมจังหงเฮียงฉุกเฉินกิมจิกสีต่ออีกจิกไหลก็จิกไอซัวเท้าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เรามาถึงซัวเถาวันแรกเลยนะคะ อากาศเย็นๆนะคะมีหลายๆท่านนะเป็นห่วงอากงอาม่าว่าเออไปซัวเถาแล้วสบายดีโอเคไหมคะเนี่ยเราเซอร์บอกว่าปลอดภัยค่ะมากับเราเซอร์เนาะหวังว่าใครที่อยากให้พ่อแม่มาเที่ยวซัวเถาแบบเรียนไปเที่ยวไปเนาะมาด้วยกันมีความสุขนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เรามาซัวเถาคืนแรกเราก็จะใส่ชุดไทยเพื่อโปรโมทความเป็นไทยให้คนจีน คนท้องถิ่นที่นี่ทอยเดนนางไงไทยเสกหกจวงส่วนนะใครที่อยากมาเที่ยวซัวเถาในรอบหน้าสามารถทักเข้ามาขอรายละเอียดได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะคะจีกอสีซัวเถาเซียวกงฮึ่งก่อนนะตีเดียงไอกาว่าละแอจากเต้าไอจากจัวแม่นี่แม่นี่นะคะ ปีหน้าต้นปีก็จะจัดมาอีกรอบหนึ่งใครที่สนใจก็ฝากติดตามแล้วก็ขอรายละเอียดนะคะ ได้ที่ช่องทาง ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ทักข้อความเข้ามาในช่องได้เลยนะคะหรือพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์การเที่ยวของเราเราจะเน้นเรียนไปเที่ยวไปด้วยสนุกสนานค่ะ รับประกันเลยว่าทุกคนต้องมีความทรงจำดีๆกลับไปเนาะ